I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนลิเวอร์พูลลุ้นหนักมีคำยืนยันออกมาล่าสุดจากสื่อดังที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง The Athletic ก็ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่มีการปรับปรุงครั้งล่าสุดให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้ทางสโมสรก็กำลังรอการตอบกลับจากตัวนักเตะว่าเห็นด้วยหรือไม่กับข้อเสนอดังกล่าวนี้โดยทางลิเวอร์พูลได้ยืนยันว่าข้อเสนอครั้งล่าสุดนี้เป็นข้อเสนอที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลและจะมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆต่อจากนี้ไปอีกหลายปีอย่างแน่นอนแต่ถึงนั้นทางสโมสรก็คงไม่สามารถเอาข้อเสนอดังกล่าวนี้ไปเปรียบเทียบกับค่าเหนื่อยของนักเตะชื่อดังๆอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเควินเดอบรอยน์แจ็คกิลลิตลูกากูและลีโอเนลเมสซี่ได้เพราะมันมีองค์ประกอบบางเรื่องที่แตกต่างกันปอลอแจ็คกิลลิตรับค่าเหนื่อยกับ แมนเชสเตอร์ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งนั่นแปลว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่มีทางได้รับค่าเหนื่อยเกินจากนี้อย่างแน่นอนที่มา The Athletic The Athletic นะครับได้ทำข่าวแบบกำกวมนะครับแสดงว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับอาจจะได้รับค่าเหนื่อยที่ไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็คือยังไม่รู้ตัวเลขที่แน่ชัดแต่ถ้าหากว่ามันอยู่ที่ตัวเลข สามแสนสองหมื่น สามแสนสามหมื่น สามแสนหนึ่งหมื่น หรือ สามแสน ปอนด์ก็เซ็นเถอะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับซึ่ง สามแสน ปอนด์กับระยะสัญญาที่เซ็นกันอาจจะสามปีก็ยังมากโขอยู่นะครับอันนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลหรือไม่ยอมให้ขนาดนี้แล้วนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวนี้ที่มาก็คือ The Atlantic บาเยิร์นมิวนิกเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ในดีลของซาดิโอมาเน่และคาดการณ์กันว่าน่าจะปิดดีลได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ สโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลล่าสุดก็ตกเป็นข่าวว่าพวกเขากำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัวซาดิโอมาเน่ กลับมาให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาอีกครั้งหลังจากที่ในดีลครั้งแรกนั้นถูกทางลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอทิ้งไปอย่างไม่ไยดีเพราะทางลิเวอร์พูลมองว่าเป็นข้อเสนอที่ต่ำจนเกินไปซึ่งทางบาเยิร์นมิวนิกก็เชื่อมั่นว่าข้อเสนอครั้งใหม่นี้น่าจะเป็นข้อเสนอที่ทำให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวซาดิโอมาเน่ มาให้กับพวกเขาอย่างแน่นอน โดยเมื่อวานนี้นะครับมีข่าวว่าทางลิเวอร์พูลได้ทำการปัดข้อเสนอครั้งแรกของบาเยิร์นมิวนิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทีมเสือใต้ยืนยันข้อเสนอที่เป็นค่าตัวจำนวนเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์บวกกับโบนัสส่วนเสริมอีก สี่ ล้านปอนด์มาให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาซึ่งทางลิเวอร์พูลก็มองว่าค่าตัวของมาเน่นั้นควรที่จะสูงกว่านี้ เพราะเจ้าตัวนะครับถึงเป็นนักเตะระดับโลกและกำลังอยู่ในช่วงที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดแม้ว่าตอนนี้มาเน่จะอายุครบ สามสิบ ปีแล้วแต่สภาพร่างกายและความฟิตของมาเน่ก็ยังคงอยู่ในระดับที่สมบูรณ์เต็มที่โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากสปอร์ตวันสื่อกีฬาชื่อก้องของเยอรมันก็ได้มาตีข่าวว่าทางสโมสรไบเยิร์นมิวนิกกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ไปให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาอีกครั้งใน หนึ่งถึงสอง วันนี้โดยในข้อเสนอใหม่ที่ทางไบเยิร์นมิวนิกได้ปรับปรุงใหม่นั้นก็ประกอบไปด้วยเงินสดที่เป็นค่าตัวจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์บวกกับโบนัสส่วนเสริมอีก สี่ ล้านปอนด์และอาจจะมีการเพิ่มให้ไปถึง สี่สิบสอง ล้านปอนด์ตามที่ทางลิเวอร์พูลต้องการ โดยทางสปอร์ตวันมองว่าหากไบเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอดังกล่าวไปให้กับทางลิเวอร์พูลจริงๆแล้วแล้วก็ก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลจะโอเคด้วยและยอมปล่อยตัวซาดิโอมาเน่ออกจากทีมให้ตามที่พวกเขาต้องการโดยคาดการณ์ว่าดีลนี้อาจจะใช้เวลาไม่นานและไบเยิร์นมิวนิกน่าจะปิดดีลมาเน่ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้และมาเน่จะมีการเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของไบเยิร์นมิวนิกภายในสัปดาห์หน้า แต่ถึงนั้นนะครับก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของสื่อต่างประเทศรายนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับและการเจรจาการย้ายทีมจะเกิดขึ้นจริงและสำเร็จหรือไม่นั้นก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับซึ่งคาดการณ์กันว่าเรื่องราวทุกอย่างในดีลของซาดิโอมาเน่นั้นน่าจะจบลงภายในสัปดาห์นี้นะครับแต่ที่แน่ๆมาเน่ย้ายแน่นอนนะครับ เดอะไทม์วิเคราะห์ลิเวอร์พูลอาจต้องใช้เงินถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ถ้าหากอยากจะคว้าตัวดาร์วินนูเยสมาร่วมทัพ อัปเดตข่าวความความเคลื่อนไหวในดีลล่าสุดของดาร์วินนูเยสนะครับนักเตะที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลได้ไฟเขียวให้ทางทีมงานการเจรจาของสโมสรเดินหน้าคว้าตัวดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้เข้าสู่สโมสรให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่ที่นั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลิเวอร์พูลเพราะณตอนนี้ดาร์วินนูเยสเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากของหลายทีมชั้นนำในยุโรปและการย้ายทีมของเขานั้นอาจหมายถึงการที่ลิเวอร์พูลจะต้องใช้เงินจำนวนมากถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในการจ่ายเป็นค่าตัวให้กับทางเบนฟิก้า โดยล่าสุดนะครับทางด้านของเดอะไทม์ก็ได้ออกมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลมีความจำเป็นจะต้องปิดดีลดาร์วินนูเยสกองหน้าตัวเก่งจากสโมสรเบนฟิก้าเข้าสู่ทีมให้ได้เพราะในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลกำลังที่จะเสียกองหน้าจากทีมไปพร้อมๆกันถึงสองรายนั่นก็คือรายแรกก็คือซาดิโอมาเน่รายที่สองดิวอกโอริกี้และไม่แน่ว่าทาคุมิมินามิโนะอาจจะกลายเป็นนักเตะตัวรุกรายที่สามที่ตบเท้าเดินออกจากลิเวอร์พูลซึ่งนั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเสริมทัพด้วยกองหน้ารายใหม่โดยด่วนเพื่อเข้ามาแทนที่ของนักเตะที่กำลังจะจากไปเหล่านี้ ซึ่งทางเดอะไทม์นะครับมองว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว นอกจากจะต้องเสริมทัพด้วยดาร์วินนูเยสเข้าสู่ทีมให้ได้ เพราะหากลิเวอร์พูลยังคงดื้อดึงไม่ซื้อกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีม ทีมของเจอร์เก้นคล็อปอาจจะประสบความล้มเหลวไม่เป็นท่า เหมือนกับตอนเมื่อช่วงสองฤดูกาลก่อน ก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกัน โดยทางเดอะไทม์ยังรายงานต่อไปว่า ในตอนนี้ทางสโมสรเบนฟิก้ากำลังมองหาโอกาสที่จะปล่อยตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ออกจากทีมให้ได้ในราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากเกือบเท่าตัว และจากที่ในตอนแรกเบนฟิก้านั้นยินดีตอบรับข้อเสนอจำนวนแค่ หกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น แต่เมื่อมีหลายทีมในยุโรปต่างก็กำลังให้ความสนใจ นั่นจึงทำให้ค่าตัวของนูเยสพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย หลังจากที่ตอนแรกเบนฟิก้าตั้งราคาขายนูเยสเอาไว้ที่แค่ หกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ดังนั้นจึงถือได้ว่านี่อาจจะเป็นความท้าทายของลิเวอร์พูลและทางทีมงานการเจรจาในดีลนี้อย่างจูเลียนวอร์ดอีกครั้ง ว่าจะจัดการกับดีลนี้ได้หรือไม่ เพราะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ไม่เคยมีดีลการย้ายทีมระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะหากลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินในดีลนี้แล้ว ก็จะเป็นหน้าประวัติศาสตร์การย้ายทีมที่เป็นสถิติใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลในทันที และเจ้าของสถิติการย้ายทีมที่แพงที่สุดในสโมสรจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ก็เป็นของเวอร์กิล ฟานไดค์นั่นจะถูกทำลายลงในทันที ซึ่งทางเดอะไทม์บอกโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะสู้หรือไม่สู้สำหรับดีลนี้มีโอกาสพอๆกัน และมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าของสโมสรเพียงคนเดียวเท่านั้น ว่าจะสู้ค่าตัวในดีลนี้หรือไม่ จะอยู่กันได้ไหม สื่อช้าซาลาห์เมินคำทัดทานของลิเวอร์พูลลงเล่นให้กับอียิปต์ทั้งที่บาดเจ็บ ไม่สนคำทัดทานหงแดง สื่อช้านะครับโมเมดซาลาห์กองหน้าทีมลิเวอร์พูลไม่สนคำทัดทานจากต้นสังกัด โดยลงเล่นให้กับทีมชาติอียิปต์ทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บ โมเมดซาลาห์ศูนย์หน้าทีมลิเวอร์พูลสอแววสร้างความไม่พอใจให้กับต้นสังกัดซะแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กัน และถูกหมายว่าจะรอการย้ายทีมแบบฟรีๆในช่วงสัปดาห์หน้าเมื่อล่าสุดนะครับเออัสกาลัสนายใหญ่ทีมมัมมี่ทีมชาติอียิปต์เปิดเผยว่าสตาร์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีลงเล่นให้กับทีมชาติโดยมีอาการบาดเจ็บ และไม่สนใจนะครับที่จะเข้ารับการเอ็กซเรย์ก่อนเกมตามที่เรดแมชชีนกำชับกำชา ในเกมเปิดหัวศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมชาติอียิปต์เปิดบ้านเอาชนะกินีได้อย่างหวุดหวิด หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด จากฝีเท้าของตัวสำรองมอสตาฟา โมฮัมเหม็ด โดยซาลาห์นั้นนะครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและอยู่ในสนามครบถึง เก้าสิบ นาที โดยที่กาลัสโค้ชทีมชาติอียิปต์เปิดเผยว่าซาลาห์มีอาการบาดเจ็บ แต่ก็ฝืนลงบู๊ให้กับแผ่นดินเกิดโดยไม่สนใจว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการให้เขาลงสนามซาลาห์มีปัญหาการบาดเจ็บและลงเล่นตลอดทั้งเกม เขาปฏิเสธความต้องการของลิเวอร์พูลที่ขอให้เขาเอ็กซเรย์ก่อนเกม แต่ตอนนี้เขาก็จะเข้ารับการตรวจเช็คละเอียดแล้ว กุนซือทีมชาติอียิปต์เปิดเผยกับสื่อ ทางด้านโมเมดเอลเลนี่กับมามุสเตเชเคซึ่งไม่ได้ลงเล่นในเกมดังกล่าวนั้น กาลัสเปิดเผยว่าทั้งสองคนก็มีอาการบาดเจ็บ โมเมดเอลเลนี่จะเป็นตัวจริงแน่หากเขาไม่บาดเจ็บ เพราะเขาสามารถทำเกมรุกให้กับเราได้ มามูสเตเซเกก็จะเข้าการสแกนอาการบาดเจ็บในวันนี้และบางทีเอลนี่จะมีส่วนร่วมกับเกมทีมชาติที่จะพบกับเกาหลีใต้กาลัสหมายถึงแมตช์ที่เป็นแมตช์กระชับมิตรที่กรุงโซลในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนหลังจากทีมชาติอียิปต์ลงเล่นเกมรอบคัดเลือกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนัดที่สองกับเอธิโอเปียในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ ทนนั่งสำรองไม่ไหวเคลเลเฮอร์จ่อคุยลิเวอร์พูลอยู่ต่อหรือย้าย ต้องได้ลงเล่นบ้างเควินเคลเลเฮอร์นะครับนายทวารมือสองของลิเวอร์พูลเปิดปากเปิดเผยว่าถึงเวลาแล้วที่ตนต้องตัดสินใจถึงอนาคตการค้าแข้งแล้วและจะเข้าไปพูดคุยกับสโมสรในเร็วๆนี้หลังส่อแววน่าจะต้องตกเป็นตัวสำรองของอลิซงเบเกอร์มือกาวทีมชาติบราซิลอีกนาน เคลเลอร์ในวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายจากกลิงมานเรนเจอร์มาอยู่ในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก่อนที่เขาจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเก้า อย่างไรก็ดีแม้ซีซั่นที่ผ่านมาเคลเลเฮอร์จะสร้างผลงานเป็นฮีโร่พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเจ้าตัวร่วมยิงจุดโทษสยบเชลซีอีกด้วยแต่ล่าสุดนายทวารทีมชาติไอร์แลนด์เปิดอกว่าจำเป็นจะต้องคิดถึงอนาคตการค้าแข่งกันแล้วและจะเข้าไปพูดคุยกับต้นสังกัดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแผ่นดินเกิดเนื่องจากตลอดสามปีกับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงเขาได้เฝ้าเสาเพียงแค่สิบเจ็ดนัดเท่านั้นแบ่งเป็นซีซั่นก่อนแปดนัดนะครับ ผมยังไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะคุยกับสโมสรหลังจากนั้นเราจะได้รู้กันเคลเลเฮอร์เอ่ยหลังจบเกมที่บุกไปพ่ายอาร์เมเนีย หนึ่งศูนย์ ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีก โดยนัดต่อไปทีมยักษ์เขียวจะปะทะกับยูเครนในรายการเดียวกันในวันที่ แปด มิถุนายน ผมจำเป็นจะต้องได้ลงเล่นบ้างและบางทีผมอาจตัดสินใจหลังจากนี้จากการพูดคุยกับสโมสรผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในระดับสโมสร เร่งหาเงินปลดหนี้บาร์ซ่าให้เช่าแคมป์นูจัดงานวิวาห์มาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันนะครับบาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่ของศึกลาลีกาสเปนเดินหน้าหาเงินตัวเป็นเกลียวโดยล่าสุดเปิดช่องทางให้แฟนบอลเช่าสนามแคมป์นูเพื่อจัดพิธีมงคลสมรสแล้วเพื่อนำรายได้เข้ามาประคับประคองสถานภาพการเงินที่เลวร้ายนะครับ ก็เรียกได้ว่าถังแตกจริงๆนะฮะสำหรับบาซ่าบาซ่านะฮะทีมที่เคยได้ชื่อว่าเป็นเจ้าบุญทุ่มถึงคราวอับจนอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อล่าสุดตกเป็นข่าวเปิดโอกาสให้คู่รักสามารถประกอบพิธีวิวาห์ในชามอ่างยักษ์อันเลื่องลือชื่อแคมป์นูได้เพื่อหาเงินมาลดละภาระบัญชีแดงของตัวเองมีการเปิดเผยว่าทีมลูกหนังจากศึกลาลิกาสเปนกระทิงดุจัดแพ็กเกจงานวิวาห์ไว้หลายระดับราคาเริ่มตั้งแต่ถูกที่สุด หนึ่งพันหกร้อย ยูโร ราว ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทในห้องจัดเลี้ยง Foundation Lounge ของสนามซึ่งสามารถรับรองแขกได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ คนนะครับสำหรับตัวเลือกอื่นๆนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจห้อง Grandstand Hall ก็มีการตั้งค่าเช่าเอาไว้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ยูโร หรือ ห้าแสน สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ซึ่งสามารถรับรองสักขีพยานได้ราวๆ สามร้อย ถึง หนึ่งพัน คน โดยมีวิวของสนามแข่งขันแคมป์นูเป็นไฮไลท์สำคัญ นอกจากนี้แล้วนะครับบาร์ซ่ายังมีแพ็กเกจแคมป์นูทอเรสซึ่งคิดค่าบริการ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ยูโร หรือราว สองแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท กับ สองแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทด้วยนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนแขกหรือออปชั่นที่จะเลือกชมวิวสังเวียนแข้งแคมป์นูอีกด้วยหรือไม่ เรียกเลยว่าถังแตกจริงๆนะครับบาร์เซโลนาจนถึงขนาดต้องเอาแคมป์นูมาหาเงินเลยเลยทีเดียวนะครับ ก็มาจัดงานวิวาห์นะครับ โอ้โห ก็เป็นชาวจีนนะครับ มาใช้บริการกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าทีมบาร์เซโลนานั้นมีการตลาดที่ดีกับจีนนะครับ ก็มาเช่าแต่งงานกันที่นี่นะครับ ก็ถือว่าคนจีนนั้นรวยกันเยอะนะฮะ มาแต่งที่นี่ขนหน้าแข้งไม่ร่วง หงแดงเดินเครื่องคุยลีดเพื่อทาบทามคาวินฟิลิปเสริมกลางลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวอีกแล้วว่ากำลังเจรจาเพื่อคว้าตัวคาวินฟิลิปกองกลางทีมชาติอังกฤษของลีดยูไนเต็ดที่ต้องแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้สกายสปอร์ตนะครับสื่อของอังกฤษนะครับซึ่งเป็นสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือรายงานมาว่าลิเวอร์พูลต้องการเสริมแดนกลางในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เป็นอย่างมากและกำลังพุ่งเป้าหมายไปที่คาวินฟิลิปแบบเต็มตัวหลังจากล้มเหลวในการคว้าตัวกาบี้กองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนาไปแล้ว รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเปิดศึกเจรจากับลีดยูไนเต็ดสอบถามโอกาสในการคว้าตัวคาวินฟิลิปมาเสริมตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปกำลังมองหาตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาเสริมสร้างประสิทธิภาพให้กับทีมในฤดูกาลหน้าข่าวการย้ายทีมของคาวินฟิลิปในช่วงซัมเมอร์นี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากลีดยูไนเต็ดอยู่รอดปลอดภัยในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นหากมีข้อเสนอตัวเลขที่เหมาะสมได้ยื่นเข้ามาในสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้แม้กองกลางทีมชาติอังกฤษแสดงความจงรักภักดีกับยุงทองมาโดยตลอดก็ตามนะครับที่มาก็คือ Sky Sport นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับแฟนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะลิเวอร์พูลก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายคนเลยเอาเป็นว่าเรามาลุ้นกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวใครมาได้แน่นอนนะครับต้องซื้อแน่นอนนะครับน่าจะมีกองกลางนะฮะแล้วก็ตัวรุกนะครับแน่ๆนะฮะก็แหล่งข่าวก็มีการประโคมข่าวกันสองตำแหน่งนี้แหละครับอย่างสนุกเมามันเลยทีเดียว แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ